สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอำนาจของผู้หญิง อำนาจเคล็ดลับอาวุธของผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายอยากเข้ามาหาคุณอยากเข้ามาใกล้คุณ อันดับแรกจะสรุปให้เลยนะคะก็คือว่าเราจะต้องรู้จักรักตัวเองให้คุณค่ากับตัวเราเองก่อนนะคะ ผู้หญิงหลายคนนะคะ ตกหลุมพรางนะคะ เมื่อเราไปมีความรักความสัมพันธ์เนี่ยเราสิ่งแรกเนี่ยเราควรที่จะให้คุณค่ากับเราเองก่อน แต่ผู้หญิงเนี่ยกลับ ไปต้องการ ความรักจากผู้ชายนะคะ อันนั้นไม่ได้นะคะท่านผู้ชมคะอันนั้นไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องรักตัวเองก่อน นั่นจะเป็นจุดดึงดูดนะคะ ให้ผู้ชายอยากจะมาหาเรานะคะ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คุณจะต้องกลับมาที่นี่ค่ะ กลับมาโฟกัสนะคะ กลับมาโฟกัสที่ว่ามารักตัวเองก่อนนะคะ อันนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะ